สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นไซไฟภาคต่อเรื่อง Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า หนังเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นำแสดงโดยแฮร์ริสัน ฟอร์ด ไลอัน กอสลิง อานาเดออามัส จาเรด เลโต ซิลเวีย โฮก และเดฟ ปาติสตา ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับหนังเริ่มต้นโดยการแนะนำว่ามนุษย์เทียมได้ถูกออกแบบโดยบริษัทไทเรลเพื่อนำไปใช้เป็นแรงงานทาสนอกโลกแต่พวกมันก็ก่อกบฏจนทำให้มีคำสั่งห้ามผลิตและบริษัทไทเรลก็ล้มละลายจนมาช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ เมื่อระบบนิเวศล่มสลาย นีแอนเดอร์วอลเลสก็ควบรวมกับบริษัทไทเรลที่เหลืออีกครั้งและก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในการทำฟาร์มสังเคราะห์แล้วก็สร้างมนุษย์เทียมสายพันธุ์ใหม่ที่เชื่อฟังคำสั่งขึ้นมาทำให้มนุษย์เทียมรุ่นเก่าๆจึงถูกตามล่าและถูกปลดระวางโดย Blade Runner เช่นเดิมครับแล้วภาพก็ตัดมาที่เจ้าหน้าที่เคเขาเดินทางมายังฟาร์มสังเคราะห์แห่งหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าของฟาร์มจะเป็นมนุษย์สังเคราะห์ด้วย ดังนั้นเขาจึงมาเพื่อตามล่าและปลดระวางมันซึ่งมันก็ต่อสู้กับเขาจนทำให้มันรู้ว่าแท้จริงแล้วเขาเองก็เป็นมนุษย์สังเคราะห์ด้วยเช่นกันทว่าเป็นรุ่นใหม่และทำตามแต่คำสั่งเท่านั้นดังนั้นก่อนที่มันจะถูกเขาฆ่าตายมันก็ได้บอกกับเขาว่าพวกรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นปาฏิหาริย์ก็เลยมีความสุขกับการได้เป็นแค่ทาสรับใช้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เคก็ไปรายงานผลการทำงานให้หัวหน้าทราบและพอเขาหันไปมองดูต้นไม้เขาก็รู้สึกแปลกๆก็เลยสั่งให้โดรนบินขึ้นไปสำรวจและถ่ายภาพดูว่าข้างใต้มันมีอะไรทำให้เขาพบเข้ากับกล่องใบหนึ่งดังนั้นหัวหน้าจึงบอกให้เขากลับมารายงานตัวได้เลยส่วนเรื่องกล่องเธอจะส่งคนอื่นไปจัดการต่อให้เองครับเมื่อเคมาถึงสำนักงานคนส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนจะดูถูกเคที่เป็นเพียงแค่มนุษย์สังเคราะห์ทำให้เขาเองก็ต้องคอยก้มหน้าและหลบตาผู้คนเหล่านั้นแล้วเดินเข้าไปทดสอบว่าเขายังปกติดีไหมก่อนที่จะได้กลับบ้านไปทำการรักษาบาดแผลให้กับตนเองโดยที่นี่เขาดูเหมือนจะมีภรรยาอยู่ด้วยแต่จริงๆแล้วเธอก็เป็นแค่เพียงภาพโฮโลแกรมที่คอยสนทนากับเขาเท่านั้นแต่เขาก็ดูเหมือนจะรู้สึกดีกับเธอจริงๆดังนั้นวันนี้เขาจึงซื้อเครื่องฉายอนุภาคมาให้กับเธอเพื่อให้เธอสามารถเชื่อมต่อและไปไหนมาไหนกับเขาได้ทุกๆที่ซึ่งพอเธอได้ออกจากห้องมาแล้วเธอก็ดูจะมีความสุขมากที่ได้สัมผัสกับเม็ดฝนเป็นครั้งแรก ส่วนเคเขาถูกเรียกตัวมาที่สำนักงานโดยหัวหน้าและทีมงานได้บอกกับเขาว่าในกล่องใบนั้นบรรจุโครงกระดูกของผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้ซึ่งเธอน่าจะตายเพราะคลอดลูกแต่พอทุกคนออกไปแล้วเหลือแค่เคกับหัวหน้าเคก็ได้ขยายภาพโครงกระดูกดูจนได้เห็นรหัสเข้าและทำให้รู้ว่าแท้จริงแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นมนุษย์สังเคราะห์ครับด้านหัวหน้าเธอเครียดมากที่ได้รู้ว่ามนุษย์สังเคราะห์รุ่นนี้สามารถมีลูกได้ดังนั้นเธอจึงสั่งให้เคไปค้นหาลูกของยายนี่ให้เจอและกำจัดทิ้งซะไม่อย่างนั้นถ้าใครมารู้เรื่องนี้เข้าอาจทำให้เกิดสงครามขึ้นมาได้อีกครั้งเมื่อเคได้ยินก็ดูจะอึ้งไปเพราะเขาไม่เคยกำจัดเด็กมาก่อนแต่ในเมื่อเป็นคำสั่งเขาก็ตอบรับไป โดยก่อนที่เขาจะออกจากห้องไปหัวหน้าก็ได้บอกกับเขาว่าไม่เป็นไรหรอกนายอยู่ได้สบายอยู่แล้วแม้ว่าจะต้องกำจัดเด็กนั่นเพราะว่านายไม่มีจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์คำพูดนั้นเลยทำให้เครู้สึกแย่มากๆครับณสำนักงานใหญ่ของวอลเลสเคได้มาขอข้อมูลของมนุษย์สังเคราะห์จาก ดี เอ็น เอ ในเส้นผมของโครงกระดูกที่เจอซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกกับเขาว่าคงจะหายากหน่อยเพราะตอนยุคมืดนั้นข้อมูลโดนทำลายไปมากในจังหวะที่เจ้าหน้าที่สแกนเพื่อดูว่าข้อมูลถูกจัดเก็บไว้ที่ไหนเลิฟที่กำลังนั่งให้คำปรึกษามนุษย์สังเคราะห์ตัวอื่นอยู่ก็ได้ทราบเรื่องนี้เข้าเธอจึงรีบขอตัวเพื่อลงมาหาเคทันทีด้านเคเขาได้ทราบข้อมูลคร่าวๆจากเจ้าหน้าที่ว่ามนุษย์สังเคราะห์ที่เขาหาข้อมูลอยู่นั้นเธอเป็นหนึ่งในรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะถูกสั่งห้ามผลิตแต่ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลยจังหวะนั้นเองเลิฟก็เข้ามาพอดีดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงปล่อยให้เธอจัดการต่อโดยเธอได้บอกกับเคว่านี่เป็นหมายเลข serial ที่หายสาบสูญไปนานถึงสามสิบปีและในที่สุดคดีนี้ก็ปิดลงได้เสียทีพร้อมกับแนะนำตัวเองว่าชื่อเลิฟทำให้เคแปลกใจมากที่พวกมนุษย์ตั้งชื่อให้กับเธอครับขณะที่เลิฟพาเคเดินชมส่วนต่างๆของสำนักงานก็ทำให้รู้ว่าหลังจากที่เจ้าของคนใหม่ของวอลเลสเข้ามาควบคุมกิจการของไทเรลเขาก็ได้ทำให้มนุษย์สังเคราะห์กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งจากนั้นเธอก็พาเขามาที่ห้องเก็บข้อมูลที่ยังพอจะหลงเหลือจากยุคมืดซึ่งก็มีข้อมูลของมนุษย์สังเคราะห์ที่เขาต้องการอยู่โดยเป็นตอนที่หลอนถูกสัมภาษณ์โดยเจ้าหน้าที่เด็กกาดซึ่งดูเหมือนว่าจากบทสนทนานั้นเธอจะแสดงคำพูดเหมือนกับว่าจะชอบเจ้าหน้าที่เด็กกาดอยู่ด้วยส่วนเลิฟเธอดูจะสงสัยว่าทำไมเคจึงให้ความสนใจมนุษย์สังเคราะห์คนนี้มากแต่เขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับเธอไปครับแล้วเคก็พยายามไปหาข้อมูลกับเพื่อนของเด็กกาดแต่เพื่อนของเด็กกาดก็บอกว่าไม่เคยได้ข่าวอะไรเลยส่วนเลิฟเธอมาแจ้งให้วอลเลสรู้ว่ามนุษย์สังเคราะห์รุ่นใหม่ได้ถูกผลิตออกมาแล้วแต่พอวอลเลสได้ตรวจสอบดูแล้วและพบว่ารุ่นนี้ก็ยังคงไม่สามารถผลิตทารกออกมาได้เหมือนเดิมเขาก็ดูจะไม่พอใจมากเพราะว่าไทเลลเคยทำมันสำเร็จมาก่อนแต่เขากลับทำมันไม่ได้เพราะว่ามีข้อมูลไม่เพียงพอเนื่องจากได้สูญหายไปตอนยุคมืดแล้วเขาก็รู้ว่ามันมีเด็กที่ถือกำเนิดอยู่จริงเขาจึงสั่งให้เลิฟไปตามจับตัวเด็กนั่นมาให้ได้ครับที่ตลาดได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปคุยกับพวกสาวๆขายบริการโดยบอกให้พวกเธอไปล้วงข้อมูลจากเคมาให้หน่อยเพื่อดูว่าเขารู้อะไรบ้างซึ่งพอสาวๆได้ไปคุยและรู้ว่าเขาเป็น Blade Runner พวกหล่อนก็รีบหนีไปเหลือแต่เพียงหญิงอีกคนที่ยังไม่ยอมไปไหนและพยายามจะคุยกับเขาแต่เขาก็ไม่สนดังนั้นเธอเลยบอกกับเขาว่าถ้าสนใจเธอก็อยู่แถวๆนี้แหละเรียกได้เลยครับรุ่งขึ้นเคได้กลับมาที่ฟาร์มเกิดเหตุอีกครั้งและพอเขาลองกดเปียโนเล่นดูก็ทำให้เขาได้พบกับกระอับที่บรรจุถุงเท้าเด็กและก็ภาพถ่ายของมนุษย์สังเคราะห์หญิงคนนั้นที่อุ้มลูกน้อยอยู่ในอกของเธอและพอเขาออกมาดูต้นไม้ที่ด้านนอกเขาก็พบว่ามันมีวันเดือนปีสลักเอาไว้ด้วยนั่นทำให้เขาตกใจมากและคิดถึงความทรงจำในวัยเด็กตอนที่เขาได้ยืนถือม้าไม้เอาไว้ในมือดังนั้นเขาจึงได้เผาทำลายที่นี่ทิ้งทันทีส่วนเลิฟเธอก็ได้มาขโมยโครงกระดูกของมนุษย์สังเคราะห์ที่เคไปขอข้อมูลกลับไปครับเมื่อเคกลับมาถึงสำนักงานก็ได้ทราบจากหัวหน้าว่าโครงกระดูกของมนุษย์สังเคราะห์หญิงคนนั้นได้ถูกขโมยไป แล้วเขาก็ได้บอกกับหัวหน้าบ้างว่าเขาได้เจอหลักฐานอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนั่นทำให้หัวหน้าเครียดมากจากนั้นก็มานั่งดื่มกับเขาพร้อมกับถามเรื่องความทรงจำในวัยเด็กซึ่งเขาก็ได้บอกกับเธอว่ามันไม่น่าสนใจหรอกเพราะยังไงซะมันก็เป็นแค่ความทรงจำที่ถูกใส่เข้ามามันไม่เคยเกิดขึ้นจริงๆเมื่อเธอได้ยินก็ยังคงบอกให้เขาลองเล่าให้ฟังดังนั้นเขาจึงเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆเขาอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเขามีของเล่นอยู่ชิ้นเดียวก็คือม้าไม้แต่เขาก็ไม่ได้บอกกับหัวหน้าว่าวันเดือนปีที่สลักอยู่ใต้เท้าม้าของเขานั้นมันมีตัวเลขตรงกับเลขที่สลักบนต้นไม้จากนั้นเขาก็เล่าต่อว่าเด็กคนอื่นๆต้องการมาแย่งของของเขาเขาก็เลยเอาไปซ่อนไว้ทำให้เขาถูกเพื่อนๆทำร้ายแต่จนแล้วจนรอดเขาก็ไม่ได้บอกที่ซ่อนไป เมื่อเห็นว่าหัวหน้าไปแล้วเขาก็ลองออกมาหาข้อมูลความผิดปกติเกี่ยวกับเด็กที่เกิดในวันที่ที่เขาพบซึ่งเขาก็พบว่ามันมีเด็กอยู่สองคนที่มีข้อมูล ดี เอ็น เอ ตรงกันแถมยังเป็นเพศหญิงกับเพศชายอีกต่างหากซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้โดยทั้งสองคนอาศัยอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าเหมือนกันแต่เด็กผู้หญิงนั้นเสียชีวิตไปแล้วส่วนเด็กผู้ชายก็ได้หายสาบสูญไปภรรยาจึงได้บอกกับเขาว่าเธอจำเรื่องม้าไม้ที่เขาเล่าให้ฟังเป็นประจำได้และเห็นไหมเธอเคยบอกแล้วว่าเขาเป็นคนพิเศษดังนั้นเขาจึงชวนเธอกลับไปดูที่บ้านเด็กกำพร้าแห่งนั้น ซึ่งพอใกล้จะถึงที่หมายเขาก็ได้ถูกคนกลุ่มหนึ่งยิงยานบินตกจังหวะที่เขากำลังจะโดนลุมเล่นงานจู่ๆก็มีปืนและระเบิดยิงมาถล่มพวกนั้นซึ่งคนที่ช่วยเขาเอาไว้ก็คือเลิฟนั่นเป็นเพราะว่าหล่อนต้องการให้เขาไปหาข้อมูลมานั่นเองแต่เคก็ดูเหมือนจะไม่ได้รู้ว่าใครเป็นคนมาช่วยเขาเอาไว้ครับหลังจากเดินทางมาถึงบ้านเด็กกำพร้าเคก็มาขอข้อมูลจากคนคุมที่นี่แต่มันก็ทำลีลาไม่ยอมให้เขาเขาจึงต้องใช้กำลังกับมันจนมันยอมพาเขาไปดูข้อมูลทว่าข้อมูลก็โดนทำลายไปแล้วทำให้เขาเซ็งมากแต่แล้วในขณะที่เขากำลังจะเดินทางกลับเขาก็ลองไปดูที่ซ่อนม้าไม้ตามความทรงจำดูว่ามันมีอยู่หรือไม่ซึ่งเขาก็พบว่ามันเป็นความจริงทำให้เขาถึงกับอึ้งไปหลังจากกลับมาเขาก็มานั่งคุยกับภรรยาซึ่งเธอก็ยังคงยืนยันว่าเขาเป็นคนพิเศษพร้อมกับตั้งชื่อและเรียกเขาว่าโจเนื่องจากเขาสมควรมีชื่อไม่ควรจะต้องมาเรียกด้วยรหัสอีกต่อไป แล้วเขาก็ได้บอกกับเธอว่าเขาต้องยืนยันเรื่องนี้ก่อนว่ามันเป็นความทรงจำของเขาจริงๆดังนั้นเขาจึงไปพบกับด็อกเตอร์ที่เป็นคนออกแบบความทรงจำให้กับพวกมนุษย์สังเคราะห์โดยเธอนั้นอยู่แต่ในห้องกระจกไม่เคยออกไปไหนเลยซึ่งเธอก็ได้บอกเหตุผลกับเขาว่าพ่อแม่ของเธอได้ตั๋วย้ายกันไปหมดแล้วเธอป่วยหนักก็เลยไม่ได้ขึ้นไปด้วยแต่พวกท่านก็ได้ใส่ทุกอย่างที่จำเป็นและจะทำให้เธอมีความสุขเอาไว้ในนี้หมดแล้วซึ่งเธอก็ปรับตัวได้แต่ก็แค่ขาดเพื่อนเท่านั้นแล้วเธอก็บอกอีกว่าปกติมนุษย์สังเคราะห์แต่ละตัวจะมีความทรงจำเป็นของตนเองโดยเธอออกแบบให้ไม่เหมือนกันเลยและถ้าเอาความทรงจำของใครใส่เข้าไปแล้วก็ถือว่าผิดศีลธรรมและไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งจากนั้นเธอก็ขอตรวจสอบดูความทรงจำของเขาซึ่งพอเธอได้เห็นเธอก็หลั่งน้ำตาออกมาทันทีพร้อมกับบอกเขาว่า ในความทรงจำนี้มันเคยเกิดขึ้นและมีคนอยู่จริงนั่นทำให้เขาทั้งโมโหแล้วก็เครียดมากที่เขาเองดันเป็นเด็กคนนั้นครับโดยในขณะที่เขากำลังจะเดินกลับไปขึ้นรถจู่ๆเขาก็ถูกจับกุมตัวและนำมาทดสอบซึ่งสุดท้ายเขาก็ไม่ผ่านทำให้หัวหน้าโกรธมากที่เธออุตส่าห์ไว้ใจให้เขาทำงานนี้แต่เขาก็ดันไปทำอะไรไร้สาระแถมยังไม่ผ่านการทดสอบอีกเขาจึงรีบโกหกเธอไปว่านั่นเป็นเพราะเขาได้กำจัดเด็กนั่นไปแล้วเมื่อเธอรู้ก็โล่งใจมากจึงได้ปล่อยตัวเขาไปพร้อมกับย้ำว่าครั้งหน้าเธอคงจะช่วยเขาไม่ได้แล้วดังนั้นถ้าเขายังทดสอบไม่ผ่านอีกเขาก็ต้องถูกปิดระบบไปครับด้านเคเขากลับมาบอกกับภรรยาว่าเรื่องที่เธอพูดนั้นถูกทุกอย่างแต่เธอก็บอกให้เขาเงียบก่อนเนื่องจากสาวบริการมาหาเขาและพยายามจะมามีอะไรอะไรกับเขาแต่เขาก็ไม่ได้ชอบหล่อน ดังนั้นหล่อนจึงยอมให้ภรรยาของเขาเข้ามาลิงก์ข้อมูลทำให้เคเห็นว่าหล่อนเป็นเหมือนกับภรรยาของเขาเขาจึงยอมมีอะไรอะไรด้วยซึ่งพอเสร็จกิจแล้วและหล่อนเห็นว่าเคเข้าไปอาบน้ำหล่อนก็ได้แอบใส่เครื่องติดตามเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อของเคด้วยจากนั้นก็กลับออกไปส่วนภรรยาเมื่อรู้เรื่องของเคแล้วว่าเขาก็คือเด็กคนนั้นเธอก็เลยบอกให้เขาหนีไปแล้วก็ให้พาเธอไปด้วยส่วนข้อมูลของเธอที่อยู่ที่นี่ก็ให้ลบออกซะไม่อย่างนั้นพวกนั้นอาจจะเอาไปใช้ได้แต่เคก็ไม่กล้าทำเพราะถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดกับเครื่องฉายอนุภาคนี้เธอก็จะไม่มีข้อมูลสำรองอีกเลยแต่เธอก็ยังคงยืนยันและบอกว่าก็ดีแล้วเพราะเธอจะได้เหมือนกับมนุษย์ผู้หญิงจริงๆไงสุดท้ายเขาก็เลยทำตามความต้องการของเธอและพาเธอหนีไปด้วยกันครับจากนั้นเคก็ได้นำม้ามาให้ชายคนหนึ่งช่วยวิเคราะห์ดูให้หน่อยว่ามันมีที่มาจากไหนซึ่งเขาก็พบว่ามันมาจากเมืองที่เกิดการต่อสู้กันในยุคมืดที่ตอนนี้มีแต่กัมมันตรังสีและไม่มีคนอาศัยอยู่อีกแล้วส่วนเลิฟพอเธอรู้ว่าเคได้ปิดระบบของภรรยาไปแล้วเธอก็มาตรวจสอบดูที่บ้านของเขาทันทีแล้วก็พบว่าเขาได้เอาภรรยาไปใส่ไว้กับเครื่องฉายอนุภาคที่ซื้อบริการไปจากบริษัทของเธอแล้วด้านเคเมื่อมาถึงเมืองนั้นเขาก็ได้ส่งยานเล็กออกไปตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ทำให้เขาสงสัยมากจึงได้เดินตามออกไปดูทันทีส่วนเลิฟเธอได้มาถามหาเคกับหัวหน้าซึ่งหัวหน้าก็ไม่ยอมบอกแถมยังรู้ด้วยว่าคนที่มาขโมยโครงกระดูกของมนุษย์สังเคราะห์ไปก็คือเธอทำให้เธอโกรธมากจึงได้ฆ่าหัวหน้าตายจากนั้นก็เข้าไปค้นหาเคจากอุปกรณ์ของหัวหน้าจนทำให้เธอรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนครับด้านเคเขาพบว่าสิ่งที่มีชีวิตที่พบก็คือผึ้งโดยที่นี่มีคนเลี้ยงและทำฟาร์มผึ้งอยู่ซึ่งคนคนนั้นก็คือเด็กกาดเขาจึงพยายามจะคุยกับเด็กกาดถึงเรื่องมนุษย์สังเคราะห์หญิงและลูกของหล่อนแต่เด็กกาดก็ไม่ฟังและพยายามจะกำจัดเขาซึ่งพอสู้กันไปมาแล้วสุดท้ายเด็กกาดก็เหนื่อยแล้วก็ดูเหมือนว่าเคจะไม่ได้มาร้ายด้วยดังนั้นเด็กกาดก็เลยชวนเคไปพักเหนื่อยและหาเหล้ามาดื่มกันแทนครับหลังจากนั้นเคก็พยายามถามกับเด็กกาดว่ามนุษย์สังเคราะห์หญิงคนนั้นชื่ออะไรและเป็นคนยังไงและเขาเองล่ะอยากจะเจอกับลูกบ้างไหม ซึ่งเด็กกาดก็ตอบกลับไปว่าไม่ถ้าอยากเจอเขาคงไม่จากมาแบบนี้และที่เขาทำแบบนั้นก็เพื่อปกป้องลูกเพราะถ้าเขาไม่รู้อะไรเลยพวกนั้นก็จะมาเค้นข้อมูลไปจากเขาไม่ได้คำพูดนั้นทำให้เคเสียใจมากแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรออกไปครับขณะที่เคกำลังนอนหลับพักผ่อนจู่ๆเด็กกาดก็พบว่ามีคนกำลังมาพร้อมกับถามเคว่านายได้บอกใครเรื่องนี้หรือเปล่าซึ่งเคก็ตอบไปว่าเปล่าและพอเห็นว่าเด็กกาดจะวิ่งหนีไปที่ยานบินแต่พวกนั้นก็กำลังเล็งยิงมาที่ยานบินอยู่เขาจึงรีบเข้าไปช่วยเด็กกาดออกมาแต่ก็โดนแรงปะทะจากระเบิดทำให้เขาบาดเจ็บแล้วคนพวกนั้นก็มาจับตัวเด็กกาดพาขึ้นยานบินไปทันทีส่วนเขาก็ถูกเลิฟทำร้ายและจะทิ้งให้ตายอยู่ตรงนั้นแถมหล่อนยังทำลายเครื่องฉายอนุภาคทำให้ภรรยาของเขาเสียชีวิตลงไปด้วยนั่นทำให้เขาเสียใจมากและพอเวลาผ่านไปเขาที่อยู่ในสภาพสลึมสลือก็พบว่าได้มีกลุ่มคนมาช่วยเขาเอาไว้ซึ่งก็คือสาวขายบริการนั่นเองเธอได้พาผู้หญิงคนหนึ่งมาพบกับเขาโดยผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนจะเป็นผู้นำกลุ่มมนุษย์สังเคราะห์ที่กำลังจะก่อกบฏอีกครั้งซึ่งเขาก็จำหล่อนได้ว่าหล่อนเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยนำเด็กไปซ่อนเมื่อหล่อนได้ยินก็ยอมรับพร้อมกับบอกอีกว่าหล่อนอยู่ตอนที่เด็กนั้นคลอดด้วยตอนนี้หล่อนกำลังสร้างกองทัพเพื่อปฏิวัติเพราะถ้าเด็กเกิดมาจากเราได้เราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทาสอีกต่อไปพร้อมกับชักชวนให้เขามาเข้าร่วมและตามไปกำจัดเด็กกาดซะไม่อย่างนั้นเด็กกาดอาจจะพาวอลเลสมาพบกับพวกหล่อนได้และที่สำคัญเขาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเด็กกาดเลยเพราะอย่างไรซะเด็กกาดก็แค่ต้องการให้ลูกของเขาปลอดภัยเท่านั้นและถ้าเวลานั้นมาถึงพวกเราก็จะให้เธอขึ้นมาเป็นผู้นำเมื่อเขาได้ยินก็งุนงงมากว่าทำไมหล่อนถึงใช้คำว่าเธอกับเด็กคนนั้นหล่อนจึงเฉลยว่าเพราะเด็กที่คลอดออกมานั้นเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายและเพื่อสร้างความสับสนก็เลยทำข้อมูล ดี เอ็น เอ ให้ออกมาเป็นแบบนั้นซึ่งพอหล่อนรู้ว่าเขาคิดว่าตัวเองเป็นเด็กคนนั้นหล่อนก็เลยปลอบใจเขาไปว่าไม่ต้องเสียใจเพราะทุกคนต่างก็อยากจะเป็นเด็กคนนั้นดังนั้นพวกเราเลยศรัทธายังไงล่ะส่วนเคพอได้มาคิดทบทวนข้อมูลและสิ่งต่างๆดูแล้วสุดท้ายเขาก็ได้รู้ว่าเด็กหญิงที่คลอดออกมาคนนั้นก็คือด็อกเตอร์นั่นเองครับด้านวอลเลสเขาพยายามถามหาเด็กคนนั้นกับเด็กกาดแต่เด็กกาดก็ไม่ยอมบอกดังนั้นเขาก็เลยนำภรรยาของเด็กกาดมาคืนให้เมื่อเด็กกาดเห็นก็ตกใจมากเพราะมันช่างเหมือนกับคนรักของเขาจริงๆแต่พอได้ดูดีๆแล้วเขาก็บอกกับวอลเลสไปว่าคนรักของเขาตาสีเขียวต่างหากทำให้วอลเลสโกรธมากแล้วเลิฟก็ยิงมนุษย์สังเคราะห์นั่นทิ้งไปทันทีด้านเคเขาออกมาเจอกับโฆษณาของภรรยาแล้วหล่อนก็เรียกเขาว่าโจทำให้เขาคิดขึ้นมาได้ว่าหล่อนก็แค่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้พูดในสิ่งที่เขาต้องการได้ยินเท่านั้นแล้วก็คิดถึงคำพูดของมนุษย์สังเคราะห์ที่เขากำจัดไปว่าพวกรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นปาฏิหาริย์และเป็นได้แค่ทาสรับใช้ของมนุษย์เท่านั้นเขาก็เลยหยิบปืนขึ้นมาจ้องมองไปที่มันครับส่วนเด็กกาดขณะที่ถูกพาตัวมาขึ้นยานบินเขาก็พบว่ามีคนตามมาช่วยเขาโดยคนคนนั้นก็คือเคนั่นเองซึ่งพอเคยิงยานจนตกลงมาได้แล้วเขาก็พยายามจะเข้าไปช่วยเด็กกาดแต่ก็ถูกเลิฟสกัดเอาไว้ทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างดุเดือดพอเลิฟเห็นว่าเคบาดเจ็บสาหัสและเด็กกาดกำลังจะจมน้ำตายเธอก็เลยกลับไปที่ยานเพื่อนำเด็กกาดออกมาแต่แล้วจังหวะนั้นเองเคก็ได้พุ่งตัวเข้ามาบีบคอเธอและกดเธอจนจมน้ำตายไปจากนั้นก็ค่อยเข้าไปช่วยเด็กกาดออกมา ซึ่งเขาก็ได้บอกกับเด็กการ์ดว่าเด็กการ์ดได้จมน้ำตายไปแล้วและในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องไปหาลูกสาวแล้วครับเมื่อเคพาเด็กการ์ดมาถึงที่หมายแล้วเขาก็ได้มอบม้าไม้คืนให้กับเด็กการ์ดซึ่งเด็กการ์ดก็ได้ถามเขาไปว่าทำไมถึงได้ช่วยเขาโดยเคไม่ได้ตอบอะไรเพียงแต่แค่ยิ้มให้เท่านั้นแล้วก็บอกให้เขาเข้าไปหาลูกสาวเถอะซึ่งทันทีที่เคเห็นว่าเด็กการ์ดได้เดินเข้าไปแล้วเขาก็ได้ล้มตัวลงนอนหายใจรวยรินอยู่ตรงบันไดแห่งนั้นส่วนเด็กการ์ดเองเมื่อเขาได้เดินเข้าไปหาและเห็นลูกสาวเขาก็ดีใจมากแล้วก็ยื่นมือออกไปหาเธอครับสรุปนะครับเด็กการ์ดเคยมีความสัมพันธ์กับมนุษย์สังเคราะห์รุ่นเก่าแล้วเธอก็ได้คลอดลูกออกมาอย่างปาฏิหาริย์ทำให้พวกมนุษย์สังเคราะห์มีความหวังและไม่อยากจะต้องตกเป็นทาสอีกต่อไปดังนั้นจึงได้เอาตัวเด็กไปซ่อนและรวบรวมคนเพื่อรอเวลาปฏิวัติอีกครั้งโดยตอนที่เอาไปซ่อนพวกเขาก็ได้ทำข้อมูลเอาไว้สองชุดเพื่อหลอกว่าเด็กนั้นเป็นเด็กผู้ชายแถมยังสร้างความทรงจำในอดีตใส่เอาไว้ให้กับเคอีกด้วยดังนั้นเคจึงคิดว่าเด็กคนนั้นเป็นตัวเองแต่พอรู้ว่าไม่ใช่เขาก็เสียใจมากรวมไปถึงเสียใจเรื่องภรรยาที่ถูกโปรแกรมเอาไว้อีกสุดท้ายเมื่อคิดได้เขาก็กลับไปช่วยเด็กการ์ดเพื่อให้พบกับลูกสาวตัวจริงครับก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับหนังมีทุนสร้างอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเหรียญทำรายได้ สองร้อยหกสิบจุดห้า ล้านเหรียญได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี แปด คะแนนได้ Metascore แปดสิบเอ็ด คะแนนและได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ